มีประเด็นใหญ่ที่เกิดขึ้น
ครับ
เช้านี้เช่นกัน
ครับ
นั่นคือการแจ้ง เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์หรือว่า COD หน่วยผลิตไฟฟ้าที่ 4 ของบริษัท GULF PD จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ GULF Energy Development นี่ก็เป็นหนึ่งในโครงการนะฮะ
ครับ
ของโครงการโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ IPP 5,000 เมกะวัตต์
อือหือ
ซึ่งหน่วยผลิตที่ 4 เป็นหน่วยผลิตที่ 4 ของเฟสที่
ครับ
2 นะฮะ
อือหือ
งั้นก็แปลว่าเฟสที่2เนี่ยทั้งหมด 2,500 เมกะวัตต์
ครับ
ต่อจากนี้ก็จะเหลือ COD อีก 2 รอบ
อือหือ
นะฮะอีกทีละประมาณ
ครับ
625 เมกะวัตต์
อ่า
ก็จะมีเกิดขึ้นในช่วงประมาณสักสิ้นเดือนมีนาคมปีหน้า
ครับ อ่า
นะแล้วก็หน่วยสุดท้าย
ครับ
ก็จะไปจบลงนะฮะช่วงประมาณสิ้นกันยายน
อืม
หรือต้นตุลาคม
อ่า
ของปี 68
ครับนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ IPP นะโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับก็ล็อตนี้ฮะยูนิตนี้ก็คือ 662.5 เมกะวัตต์ด้วยกันนั่นเองนะครับนะ
อันนี้ก็มีการแจ้ง COD เข้ามาแล้วนะ
ครับ
โอเคก็จะทำไมฮะมันก็จะเป็นส่วนช่วยสนับสนุนใช่ไหม
ใช่ก็คือเอาง่ายๆคือไตรมาส4เนี่ยก็จะมีการรับรู้ในหน่วยตรงนี้เนี่ยเต็มไตรมาสเลยนะครับแล้วก็ปีหน้าก็จะมีการรับรู้ในส่วนอื่นๆที่มีการ COD ไปก่อนหน้านี้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ
ผมขออนุญาตแก้ไขข้อมูลกรณีของ GULF Energy Development สักครู่นะฮะ
ครับ
แล้วก็ด้วยความเคารพต้องขออภัยจริงๆเมื่อกี้อาจจะสำคัญผิดในแง่ของข้อมูลไปคือต้องบอกว่าหน่วยผลิตที่ 4 ของโครงการนะฮะ IPP ภายใต้การดำเนินการของบริษัท GULF PD จำกัดซึ่งก็คือ GULF ปลวกแดงเนี่ย
ครับ
หน่วยผลิตที่ 4 นี่เป็นหน่วยผลิตสุดท้ายแล้วนะ
อือหือ
ของเฟสที่ 2 ของ IPP
ครับ
เมื่อสักครู่เราบอกว่าเดี๋ยวจะมีอีก 2 หน่วย
อ่า
ปีหน้า
อ่าฮะ
ขออภัยนะฮะข้อมูลตรงนี้คาดเคลื่อน
ครับ
นะ เมื่อสักครู่เร็วไปนิดหนึ่ง
อืมอ่า
เลยบวกลบคูณหาร
ครับ
เลขในหัวแล้วมันคาดเคลื่อนไปต้องขออภัยจริงๆฉะนั้นก็ถือว่าปิดจ็อบอย่างสมบูรณ์แบบ
ครับ อ่าฮะ
IPP กำลังการผลิตติดตั้ง
ครับ
5,200 หรือ 5,300 เมกะวัตต์ของ GULF
ครับ
COD ครบแล้วตามสัญญา PPA ที่ 5,000 เมกะวัตต์
อืม
อันนี้ครบจบทุกหน่วยผลิต
อ่าใช่
โครงการแรกคือ GULF SRC
อ่า
นะฮะคือ GULF ศรีราชา
ครับ
อันนั้นก็แบ่งเป็น 4 หน่วยเหมือนกันทีละ
ครับ อ่าใช่
625 นั่น COD ครบจบไปตั้งแต่ปี 65 แล้ว
อ่าใช่
มาถึง GULF ปลวกแดง
ครับ
นะฮะหน่วยที่ 1 หน่วยที่ 2 หน่วยที่ 3 COD แล้วก็ล่าสุด
อืม อื
วันนี้
อ่า
นะฮะหน่วยผลิตที่
ครับ
4 ก็มีการ COD อีก 625 เมกะวัตต์ตามสัญญาหรือ 662.5 เมกะวัตต์ตามกำลังการผลิตติดตั้ง
อืม
นะปิดจ็อบสมบูรณ์แบบ
ครับ สัญญาซื้อขาย 25 ปี นะฮะแล้วก็เป็นลักษณะของสัญญา cost plus ไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องของต้นทุนของก๊าซธรรมชาตินะครับ
ก็ขออนุญาตนำเรียนนะฮะแก้ไขข้อมูลตามนี้
ครับ